โดยในขณะนี้ปีใหม่ฟ้าใหม่ใส่บาตรพี่น้อง พุทธสถานแห่งนี้วัดลาวพุทธารามคุ้มมะเก็ดเมืองแซนดิโกพาพี่น้องมาใส่บาตรปีใหม่ใส่ลงไปมีแต่เฮงๆรวยๆพี่น้องอายเอ้ยอาย excuse me เดี๋ยวเพิ่นสิไป บ่ต้องบังหน้าเพิ่นแม่เขาก็เห็นแต่อายโอโดยได้ได้นั่งนี่โอ้เพิ่นบ่ปีนสองทางนะไปอยู่เบื้องนั้นไหม
บ่ได้ได้
ได้บ่อ๋อโอเค
เจ้ายับไปให้นิดนึง
บ่ยับแล้วอีพลอยเลย <laughs> นี่เฮงๆรวยๆก้าวมานี่คือพระอาจารย์บุญอ้าวกราบอภัยพี่น้องคือพระอาจารย์บุญอ้วนบุญญาฤทธิ์เนาะนำพาโดยคณะสงฆ์พุทธสถานแห่งนี้วัดลาวพุทธารามคุ้มมะเก็ดเมืองแซนดีโกพี่น้องใส่บาตรมื้อนี้ก็พอสมมาสมควรเชิญอนุโมทนาสาธุนำกัน พระอาจารย์สถุเพ่งไปรถ looks okay you don't need to kneel down go ahead. พระอาจารย์คำจันทร์ดาวสว่าง พระครูบา พระเถระหมด สี่สิบ กว่าปีบวชมาเนาะพี่น้องเนาะเป็นยาทานคือกัน บุญคำนำสู่ทุกคนเด้อพี่น้องไตลือเมืองยองกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ พระอาจารย์เจ้าครูบา บอกทางเพิ่นได้แม่ไปพุ่นเลยโดย อันนี้พระอาจารย์เพิ่นเดินทางมาตั้งแต่วัดทุมกุลาอันนี้พระอาจารย์แสงสาย พระอาจารย์แสงสายไสยอุทิเจ้าอธิการวัดนวารามเลนดาวิสตา ไปพุ่นไปพุ่น ไปพุ่นไปพุ่นก้มไประวังทึกอาจารย์ท่านสบายดีน้อง Happy New Year. Kneel down, kneel down for those of you pass by the monk. Go ahead, go ahead, go ahead, yeah. ที่ไปที่ไปตอนเพิ่นปิ้นล่างตุนี่พระอาจารย์วิไสเรื่องยศเนาะพระอาจารย์วิไสเรื่องยศพี่น้อง อนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้อง คือโดนโดนนี่ผู้ได้บุญหลายๆได้บุญเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์ไม้เนาะพระอาจารย์ล่า พระอาจารย์ล่าเจ้าอธิการวัดธรรมกุลา วัดธรรมกุลาเด้อโดย คนงามงามสาวน้อยของเฮา Beautiful. ไปรถ It's okay, it's okay. ไปแม่ It's okay. You not gonna pass uh, if you go back. It's okay. ไปเลยไปเลยบ่เป็นหยังธรรมศาสตร์ It's okay, you could go, no problem. พระอาจารย์ลูกเพชรสมรทองพูนพรหมนิตพระอาจารย์ภูธรไสยราช อาจารย์ภูธรไสยราชเด้อ ยาพอเดชเนาะพระอาจารย์เดช บาเวียง ทอกแม่ทอกเลยทอกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัดโมโมเนาะนี่ก็บวชมาเกือบสาวพรรษาแล้วเนาะบาศรีสวัสดิ์ It's okay, it's okay, thank you. ครูบาพลอย น้องสมงามโชคดีปีใหม่โชคดีปีใหม่เฮงเฮงรวยๆขอบใจขอบใจนี่พระอาจารย์เพิ่นมาบวชได้สี่ห้าพรรษาแล้ว นี่มาแต่ยูทาห์เนาะอดีตขับ เต้สาวแปด Pilot ทางนี้ นี่พุทธสถานวัดลาวพุทธรามเด้อแล้วแล้วบ่ <laughs> Fifteen dollars for you. It's a new year. Go ahead. <laughs> สิบห้าดอลสิบห้าดอลนะเอาเสื้อนะ สิบสามดอลป้า เอาแม่จับเอารถเดี๋ยวใส่ถุงให้ นี่ อันใดก็ตัวเพชรบ่มี สบายดี ซื้อเครื่องซื้อเครื่องซอยได้บ่เห็นดนแล้วโชคดีปีใหม่ เอาจากอันเอาไหมแมนอันใดแมนแมนซาวดอน เอาจากอัน พ่อเอ้ยพ่อย่างไปใส่แล้วไอ้เพ่ยเอ้ย ใส่ธงให้เพิ่นเด้เพิ่นเอาจากธงอันนี้นะ เอาธงเดียวบ่ ยังบ่เอาซองธงซะซูสิได้มา สิบสามดอนทูบเทียนมีแล้วบ่ สาวสามสิบสามดอนตุ อันนี้ฮานเพชรสมอน นี่ฮานค่ายเครื่องเพชรสมอนเด้อบ่เดียวอาจารย์มา สบายดีน้องคนงามโชคดีปีใหม่ เอ้ยเดืองสิ เดี๋ยวเอาเงินทอน เงินทอนเจ็ดดอน ซื้อซอยได้น้องคนงาม เฮงๆรวยๆเฮง ปีใหม่น้องสาวให้เงินโชคดี เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆเด้อน้องสาวเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่เฮงๆให้ละเด้เฮงๆรวยๆโอ้เนาะคือให้ไล่แท้
ให้บนได้ให้เจ้าให้บน
ป้าโธ่ ให้อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใสให้น้องใส่เบาๆว่าซั่นเราว่าเฮงๆรวยๆเด้อปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาขอให้เจ้าเฮงๆรวยๆอยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีใสเฮ็ดอันใดก็มาค่ะอันใดก็ให้มันขึ้น อโหสิกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำอันใดให้ขึ้นโยโย่ยิ่งๆเด้อสู่ผู้สู่คนเฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆ thank you thank you เด้อ สาธุ <laughs> น้องใส่ลาย <laughs> หมดมือหมดมือเนาะหุ่น <laughs> thank you เด้อหุ่นมีแต่ผู้งามๆหุ่นใดเฮงๆรวยๆใส่ได้ มันเป็นน้ำเสื้อซื่อๆมันยังเว้น บ่ทางได้ก็ได้ซ่องทาง ซ่องทางซ่องทาง น้องแอร์ของเฮาหานอาหารกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลย อันนี้นะผู้ได้มีเฮือนโซไปโซงามๆให้แด่ เอ้ยสุกซอยขาน้อยแน่ สิบสามดอน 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 คนอื่นขายสิบห้าดอนสิบแปดดอนเขาขายสามสิบสามดอน
คนจะซื้อได้ว่าก็ก็ก็สิมาสิมาแวว
โอเคบ่เป็นยังอยู่นี่แหละโอ้ยมันหิวอะไร โอเคมาเด้อเอ้ย thank you thank you เอาพี่น้องเฮงๆรวยๆกันเด้อปีใหม่ฟ้าใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทะลัดมาเป็นปีมาเซ็งปีเฮงๆรวยๆพ่อแม่ครูบาอาจารย์กำลังใส่บาตรอยู่ทางนี้เฮ็ดมา ค้าขึ้นทุกสิ่งทุกประการเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ให้มีใส่ไปให้มีโชค ทุกๆคน เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยรวย มีประจานกำลังใส่บาตรอยู่ทางนั้นอยู่พี่น้อง เอาทุกๆท่านเด้อ อยู่มีใส่ไปมีโซ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ปี โอ้ยแกรถบ่ให้เว้าหยังดอก เฮงเฮงรวยรวยเฮงรวยรวยเงินไหลนองทองไหลมา ขึ้นขึ้นเกินเกินเด้อ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองสุผู้สุคน Thank you. เออไปเงินซอง เออเออ เงินเฮงเงินเฮง เอาสุขคนโชคดีโชคดี.